อยากจะขายของออนไลน์ อยากเพิ่มยอด แต่ว่ายิง ad ไม่เป็น ยิงโฆษณาไม่เป็น เพราะไม่รู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหน ลูกค้าทักแชทเพจมา ก็ลืมตอบของล้นสต็อกไปหมดแล้วเนี่ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี ดูคลิปนี้จบได้โค้ด Kaojao ใช้ฟรี 3 เดือนเลยนะ
もちも Toffie です。
สวัสดีค่ะ ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมค่ะ เย้ วันนี้นะคะท็อฟฟี่เนี่ยจะพามาให้รู้จักกับ Kaojao Chatbot งงอะดี Kaojao Chatbot คืออะไรนะคะ Kaojao Chatbot เนี่ยคือระบบการจัดการเพจร้านค้าออนไลน์ ใช้ได้ทั้งบน Facebook Instagram Messenger แล้วก็ Line OA ค่ะ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่มีประโยชน์เนี่ยมากถึง 50 ฟีเจอร์ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ตั้งแต่หาไอเดียในการทำโฆษณา การตอบแชทอัตโนมัติ รวมไปถึงการตั้งค่า audience เพื่อที่จะตั้งค่าการทำการตลาดให้กับร้านของเราหรือเพจของเรานั่นเอง จะใช้ยังไงใช้ยากไหม ตั้งค่ายุ่งยากหรือเปล่า เม็ดเยอะไหม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปกันทีละ step เลย step แรกนะคะ เราก็ต้องทำการสมัคร Account Kaojao Chatbot ก่อนที่เว็บ Kaojao .com ค่ะ วิธีการสมัครเว็บ Kaojao Chatbot นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บ Kaojao .com ได้เลย ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเริ่มต้นการใช้งาน หรือว่าลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ ถ้าเรามี Account อยู่แล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยสมัครเราก็กดเริ่มต้นการใช้งานค่ะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะสมัครได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นอีเมลอะไรก็ได้ หรือว่าจะเป็นของ Gmail หรือว่า Account ของ Kaojao นะคะ นี่คือหน้าตาเมนูหลักของ Kaojao Chatbot ค่ะ ก็จะแบ่งเป็น 3 หมวดหมู่หลักๆ ในการใช้งานนะคะ ก็คืออันแรกเลยเนี่ยเป็น Kaojao จัดการเพจและระบบตอบกลับอัตโนมัติค่ะ อันที่ 2 จะเป็น Kaojao ไลฟ์เป็นระบบ CF ไลฟ์สดค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Kaojao Facebook Ad จัดการโฆษณาใน Facebook ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อ Facebook Fanpage สำเร็จเนี่ยก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะ อย่างพี่ทอฟฟี่มี 2 เพจก็จะเด้งมา 2 เพจแบบนี้เลย แล้วก็จะแสดงว่าเราเชื่อมกับอะไรไว้แล้วบ้าง มันก็จะแสดงสัญลักษณ์ที่ติดสีของแพลตฟอร์มที่เราเชื่อมขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะฟีเจอร์ที่มีประโยชน์ดีกว่าที่ทอฟฟี่คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์และดูคลิปนี้อยู่ พอเราเข้าไปเราก็เข้าไปที่จัดการร้านค่ะ ซึ่งอันนี้แหละก็คือหน้าจอฟีเจอร์ต่างๆ ที่เราสามารถที่จะใช้งานได้กับ Kaojao Chatbot มีตั้งแต่การตั้งค่าร้านค้าต่างๆนะคะ ข้อมูลผู้ติดต่อหน้าจอเว็บไซต์ ข้อมูลการชำระเงิน การจัดส่งอะไรใด ๆ มีให้หมด ส่วนฟีเจอร์อื่นเราก็มีฟีเจอร์ตรวจสอบสลิปนะ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบสลิปอะไรใด ๆ ได้หมดเลย และ อันนี้ค่ะที่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นั่นคือการตอบกลับอัตโนมัติหรือว่าแชทบอทนั่นเอง ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้หมดทุกอย่างเลย อย่างเวลาทำการแอดมินนะคะ เราสามารถเลือกช่วงทำงานเพื่อให้ลูกค้าทราบได้ และเราสามารถสร้างปุ่มตอบกลับ Messenger แล้วก็ Instagram หรือเลือกสร้างข้อความต้อนรับ แล้วก็ปุ่มตอบกลับอัตโนมัติได้ค่ะ หรือจะเป็นการตอบคอมเมนต์ สามารถดึงคอมเมนต์เข้าแชทได้ เลื่อนปุ่มเปิดปิดดึงทุกคอมเมนต์เข้าแชท แล้วยกตัวอย่างระบุข้อความตอบกลับหรือแนบรูปภาพได้ด้วย และนี่ก็คือการตอบกลับคอมเมนต์ด้วยรูปภาพนะคะ ซึ่งเราสามารถแนบรูปภาพได้สูงสุดถึง 4 รูป ถ้าอัปเกรดเป็นแพ็กเกจ Business นะ อันนี้เราก็ได้แค่รูปเดียว เราก็เลือกรูปสักรูปหนึ่งที่เราอยากจะโปรโมทหรือว่าตอบกลับลูกค้านะคะ ก็สมมติลูกค้าถามว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ โปรโมชั่นอะไร เราก็สามารถเลือกรูปอย่างนี้แล้วก็ใส่ไป มันก็จะอยู่ตรงขอบข้างตรงนี้นะคะ หรือจะดูตัวอย่างของการตอบคอมเมนต์แบบรูปภาพก็ได้ ก็จะมีให้เห็นอยู่นะคะ อยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้นะคะก็ข้อความ broadcast ค่ะ เราสามารถที่จะ broadcast ข้อความโปรโมทสินค้าอะไรต่างๆได้แล้วก็ใส่รูปอะไรต่างๆสมมติโปรโมทไลฟ์ของเรานะฮะว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์นะ เวลานี้กี่โมงกี่โมง สมมติว่าเราจะใส่รายละเอียดนะโปรโมทไลฟ์ broadcast ข้อความวันนี้ไลฟ์ 18.00 น. ก็เผื่อบอกแฟนคลับบอกลูกค้าว่าเราจะลงของเวลานี้อะไรแบบนี้ ก็จะช่วยให้ผู้ที่ติดตามร้านค้าของเราเนี่ยรู้ว่ากำลังจะมีสินค้าลง หรือจะเป็น Facebook Ad ค่ะ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อ Facebook Ad กับเว็บไซต์ของเราได้เราก็สามารถที่จะโอเค enable page ของเรานะฮะ มันก็จะเด้งเข้าสู่บัญชีโฆษณาค่ะ เพิ่มเข้าไปเลย อันนี้ก็คือหน้าแคมเปญโฆษณานะ ที่จะบอกฟีเจอร์ต่างๆ ทั้งหมดว่าฟีเจอร์ของเราที่เราใช้ตอนนี้มีฟีเจอร์อะไรบ้าง เราใช้เงินไปเท่าไหร่ โพสต์ไปกี่วัน impression เท่าไหร่ boost เท่าไหร่ เราสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็จะบอกว่างบที่ใช้ไปใน 30 วันเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ ได้ impression เท่าไหร่ reach เท่าไหร่ ลิงก์มีคนคลิกเท่าไหร่ ต้นทุนต่อคลิกเท่าไหร่ มีบอกหมดเลย อันนี้คือในหน้าของ dashboard แล้วก็หน้าแคมเปญโฆษณา ซึ่งมันมีประโยชน์มาก ๆ เพื่อที่จะจัดการการตลาดของเราให้ถูกต้องว่า เอ้ย โพสต์นี้ไม่ปัง การตลาดแบบนี้ไม่เลิศ งบตรงนี้ใส่เกินไปแล้วนะ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ นี่เป็นตัวอย่างหน้า Messenger นะฮะที่มีปุ่มตอบกลับที่ร้านค้าเนี่ยได้กำหนดไว้แล้ว โดยสามารถสร้างปุ่มได้สูงสุดถึง 10 ปุ่ม และระบบพวกนี้เนี่ยก็จะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งข้อดีเลยก็คือเราสามารถเลือกพิมพ์ข้อความที่เราจะตอบได้ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการตอบลูกค้าค่ะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยจะไม่ต้องรอเราตอบกลับนาน หรือดูรายละเอียดเบื้องต้นของสินค้าของเราได้ค่ะ ในหน้านี้นะคะเราสามารถที่จะค้นหาความสนใจด้วยการใส่ keyword ก่อนยิง ad ค่ะ พวกนี้เนี่ยเราก็จะใส่ keyword หลักๆ ที่สนใจนะคะก็จะใส่ลงไปเลยเป็นตุ๊กตา เป็นเลโก้ เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ ในส่วนของฟีเจอร์เชื่อมต่อโฆษณาประเภทข้อความกับแชทบอทนะคะ จะเป็นการช่วยตอบกลับลูกค้าอัตโนมัติ เมื่อลูกค้าเนี่ยมีการคลิกที่ตัวโฆษณาประเภทข้อความเข้ามา โดยสามารถเลือกประเภทข้อมูลได้ 4 ประเภท คือ ข้อความ รายการสินค้า รายละเอียดสินค้า และข้อความต้อนรับ โดยมีข้อดีคือช่วยตอบกับลูกค้าไว เพิ่มบทสนทนาผ่านแชทและโอกาสปิดการขายได้รวดเร็วง่ายยิ่งขึ้นค่ะ หรือสามารถตั้งค่าจับตาดูคู่แข่งได้ เราสามารถใส่เพจคู่แข่งของคุณลงไปได้ด้วยนะ แล้วก็ใส่ไปเลยเพจสมมติยกตัวอย่าง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนี่มันก็จะขึ้นมาเลย มันก็สามารถดูได้เลยว่าคู่แข่งของเราเนี่ยโพสต์ของเขามีคนคอมเมนต์กี่คอมเมนต์โพสต์ไปเมื่อวันไหร่คนกดไลค์เพจเท่าไหร่ ดูโฆษณาของเพจนี้ก็สามารถกดดูเพื่อเช็คของโฆษณาได้ตอนนี้เพจนี้มันโฆษณาอันนี้อยู่นะ ก็เห็นหมดเลยว่าโฆษณาอันนี้บอกเลยว่าสะดวกมากเนี่ยมีคอนเทนต์มีคนกดไลค์กดแชร์เท่าไหร่ มีบอกหมด นี่เห็นเองแล้วยังรู้สึกกลัวเลย จริงๆมันมีรายละเอียดฟีเจอร์อีกหลายอันแต่ว่าแล้วก็เลือกที่มันเด่นๆที่มันใช้งานได้จริงๆมานะสำหรับใครที่อยากจะทดลองใช้ Kaojao Chatbot นะเราสามารถที่จะเข้าไปทดลองใช้ Kaojao Chatbot แบบ basic ได้ 14 วัน แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่เป็นลูกค้าที่มาจากท็อฟฟี่ดูคลิปนี้จบเรามีโค้ดฟรี 3 เดือนให้ค่ะ เพียงใส่โค้ด new_basic เข้าไปใส่ในเว็บไซต์ Kaojao นะคะ ใส่โค้ดนี้เข้าไปนะฮะ เราก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ของ Kaojao Chatbot ฟรี 3 เดือน เอาไปลองใช้ดูก่อน work ไม่ work ก็แล้วแต่ตัดสินใจ เพราะว่าแพ็กเกจของ Kaojao เนี่ยไม่ได้ราคาสูงเลย คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆ นี่เคยคุยกับคนที่ใช้ Kaojao Chatbot ก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มยอดขายทางออนไลน์ได้ในระดับที่ดีเลย
ซึ่งสำหรับใครที่เพิ่งใช้ Kaojao นะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าการใช้งานจะยุ่งยากเพราะว่ามีคู่มือและวิธีการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย เพียบอยู่ตรงนี้เลย มีตั้งแต่วิธีการสมัครการใช้งาน วิธีการเชื่อมต่อเพจ หรือจัดการระบบอัตโนมัติก็มีให้หมดทุกหัวข้อค่ะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ในการใช้งาน Kaojao Chatbot
คลิปนี้เนี่ยเราก็มาอธิบาย Kaojao Chatbot เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมด้วยนะคะ ขอให้สนุกกับการลองใช้ Kaojao Chatbot นะ อยากจะเพิ่มยอดนึกถึง Kaojao Chatbot ค่ะ ฉันจะขายเลโก้ ฉันจะขายลุงบ๊อบ ฉันจะขายมอลลี่แวนโกซื้อร้านฉันสิ ซื้อสิ ซื้อผ่านแชทบอทก็ได้ อยากคุยกับแชทบอทก็ได้ <laughs>